สมราคาครับกับทีมแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทีมล่าสุดนะครับสำหรับทางเปแอสเช ในการลงเล่นเกมนัดเปิดสนามครับในศึกฟุตบอลฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบห้า ครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับเปแอสเชเปิดสนามเกมแรกครับด้วยการถล่มเอาชนะทีมอย่างแอตเลติโกมาดริดไป สี่ ประตูต่อศูนย์นะครับทุกคนลองนึกภาพดูนะครับทีมอย่างแอตเลติโกมาดริดทีมที่มีแนวรับที่สุดแข็งแกร่งเล่นได้อย่างดุดันนะครับภายใต้ในยุคของทางเดียโก้ซิเมโอเน่จะหาสักทีมหนึ่งครับชนะแอตเลติโกมาดริด สี่ศูนย์ นะครับมันยากมากๆครับแต่อย่างไรก็ตามครับเปแอสเชสามารถทำได้ครับหลังจากที่เราย้อนกลับไปนะครับในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเปแอสเชก็เพิ่งถล่มอินเตอร์มา ห้าศูนย์ ครับแล้วนี่ครับเปิดฉากฟุตบอลสโมสรโลกถล่มแอตมาดริดไปอีก สี่ศูนย์ ครับก็เรียกได้ว่าตอนนี้เอาอะไรมาฉุดก็ฉุดไม่อยู่แล้วนะครับสำหรับฟอร์มการเล่นของทางเปแอสเชครับเมื่อวานนี้นะครับตัวหลักที่ลงเล่นนะครับก็ถือเป็นแกนหลักจากเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลยครับผู้รักษาประตูนี่เป็นทางจีโจดอนนารุมม่านะครับเกมรับก็มีฮาคีมี่นะครับมีนักเตะอย่างมาควินยอสกัปตันทีมครับแล้วก็มีปาโชแล้วก็เป็นนูโน่เมนเดสแดนกลางก็อยู่ครบนะครับจาวเนเวสครับวิตินยาฟาเบียนลูอิสครับเกมรุกครับก็มีทางดูเอนะครับเจ้าหนูมาสจันแล้วก็ควารัสเคเลียส่วนหน้าเป้าเมื่อวานนี้นะครับใช้เป็นทางกอนซาโลรามอสครับได้ลงเล่นก่อนทางอุสมานเดมเบเล่นะครับก็ถือว่าเป็นชุดที่แข็งแกร่งเลยครับจับใครลงเล่นก็ได้หมดนะครับสำหรับทางเปเชครับแล้วก็ชุดนี้ก็ถือว่าลงตัวด้วยเมื่อวานนี้นะครับก็ถล่มเอาชนะแอตมาดริดไป สี่ ประตูต่อศูนย์ครับแต่สิ่งที่มันน่าทึ่งครับเมื่อวานนี้ครับ นั่นก็คือเรื่องของสถิติในการเล่นนะครับ ทางฝั่งของเปเชครับมีโอกาสครองบอลบุกมากกว่าเกือบสองเท่าตัวนะครับ เจ็ดสิบสี่ ต่อ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับนี่คือเปอร์เซ็นต์การครองบอลครับแต่โอกาสยิงครับเปเชมีโอกาสยิงไป สิบหก ครั้งนะครับเข้ากรอบไป สิบเอ็ด ได้มา สี่ ประตูส่วนทางฝั่งของแอตมาดริดครับทั้งเกมนะมีโอกาสยิง ห้า ครั้งเข้ากรอบแค่ครั้งเดียวนะครับที่เหลือนี่โอ้โห เอาง่ายว่าเมื่อวานนี้ครับถ้าเป็นมวยก็ใช้คำว่า ไอ ซี เอาคลาสได้เลยนะครับซึ่งการจัดตัวครับของแอตมาดริดก็ไม่ได้จัดตัวแย่ด้วยนะเมื่อวานนี้นะกองหน้าคู่นี้เป็นทางองตุนกริสมันกับทางฮูเลียนอาวาเรสครับและมีนักเตะอย่างซาเมลลีโน่นะครับมีบาริออสโรดิโกเดปอนะครับมีซิเมโอเน่นะครับเกมรับมีคาบิกาลันนะครับเคลมองลองเล่เลน็อกมองนะครับมาโกสโยเรนเต้ผู้รักษาประตูเป็นแยนโอบรักเห็นไหมรายชื่อนี้ก็ถือว่าก็เป็นตัวใช้ว่า เป็นตัวหลักเป็นตัวชุดที่เขาจะใช้งานเลยนะครับสำหรับทางแอตมาดริดครับแต่กลายเป็นว่าเปเชครับก็ถล่มไป สี่ศูนย์ เลยครับการยิง สี่ศูนย์ เมื่อวานนี้นะครับก็ถือว่าได้จากฟาเบียนลูอิสครับก็ยิงเข้าไปอย่างสวยงามนะครับแล้วก็มีลูกยิงที่หลุดเข้าไปของทางวิตินยาก็ยิงคมกริบเหมือนกันส่วนที่เหลือนะครับก็มีทางมายูอ่าขอโทษมีทางมายูลูนะครับยิงได้ในนาทีที่ แปดสิบเจ็ด สามศูนย์ แล้วก็ สี่ศูนย์ จากจุดโทษครับอีคังอินก็ยิงเข้าไปครับประเด็นครับอยากจะพูดเรื่องของ ในตำแหน่งต่างๆนะครับของทางเปแอสเชครับแผงเกมรับนาทีนี้ก็ยิ่งเล่นยิ่งดีนะครับโดยเฉพาะนักเตะแบ็กซ้ายอย่างนูโน่เมนเดสครับถามว่าตอนนี้ให้นึกถึงแบ็กซ้ายที่มีผลงานดีที่สุดบนโลกใบนี้เป็น number one นะครับก็ต้องยกให้เขาแล้วครับผลงานดีมาตลอดต่อเนื่องเลยครับไล่ตั้งแต่เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาเกมยูฟ่าเนชั่นลีกก็ได้ เอ็ม วี พี นะครับและเมื่อวานนี้ก็ยังคงทำผลงานได้อย่างแข็งแกร่งครับสำหรับทางนูโน่เมนเดสครับยิ่งเล่นยิ่งดีจริงๆแล้วก็มีปาโชก็เล่นดีด้วยนะครับในตำแหน่งของเกมรับครับ ส่วนแดนกลางครับเมื่อวานนี้เล่นดีทุกคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฟาเบียนลูอิสนะครับมีจาวเนเวสครับก็แข็งแกร่งแต่ที่โดดเด่นขึ้นมากว่าใครเพื่อนครับวิตินญ่าครับนี่เป็นมิดฟิลด์พึ่งงานครับสไตล์การเล่นนะครับผมก็มองว่า ถ้านึกถึง วิตินญ่านะครับ ก็จะนึกถึงการกระชากลากเลื้อยการไปกับบอลหนึ่งต่อหนึ่งได้เป็นอย่างดีการเลี้ยงแบบคล่องๆลักษณะคล้ายๆกับแบร์นาโดซิลวาส่วนจังหวะในการจบสกอร์ครับแล้วก็การจ่ายบอลผมนึกถึงบรูโน่ เฟร์นันเดสครับเหมือนตอนเนี้ยทางฝั่งของ วิตินญ่าครับมันจะเป็นคล้ายๆส่วนผสมที่ลงตัวนะระหว่างบรูโน่ เฟร์นันเดสในเรื่องของการยิงประตูในเรื่องของการจ่ายบอลส่วนในลีลาการเลี้ยงครับมันจะเหมือนกับแบร์นาโดซิลวาเหมือนเอาบรูโน่กับทางเบร์นาโดซิลวามาผสมอยู่ในคนคนเดียวกันและได้วิตินญ่าครับก็ถือว่าเป็นการอัปเกรดขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ใช้คำว่ายกระดับตัวเองสำหรับผมผมมองว่าวิตินญ่าตอนนี้กลายเป็นมิดฟิลด์ระดับ world class เป็นที่เรียบร้อยละอยู่ระดับเดียวกับพวกเบร์นาโดซิลวาอยู่ระดับเดียวกับ บรูโน่ เฟร์นันเดสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ถือว่า พัฒนาฟอร์มการเล่นได้อย่างโดดเด่นสำหรับวิตินญ่านี่ผมชอบเขามาตั้งแต่ตอนฟุตบอลยูโรในครั้งที่แล้วครับยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะ ยูโรครั้งนั้นก็ถือว่าเล่นได้ดีกับทีมชาติโปรตุเกสเล่นได้อย่างโดดเด่นนะครับแล้วก็โดดเด่นต่อเนื่องมาในการเล่นกับเปเชเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับก็พาเปเชกวาดรวดทุกแชมป์ที่ขวางหน้าแล้วนี่ก็ยังมาสุดยอดอีกครับในฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกครับก็เรียกได้ว่ายิ่งเล่นยิ่งดียิ่งเล่นยิ่งโหดครับขึ้นไปสู่ world class นี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับส่วนเกมรุกคนอื่นๆครับที่เล่นดีควารัสเคเลียเมื่อวานนี้ครับก็ถือว่าเล่นในระบบของหลุยส์เอนริเก้ได้เป็นอย่างดีนะครับค่าตัวทุกบาททุกสตางค์ที่ทางฝั่งเปเชจ่ายไปกับนาโปลีคุ้มค่าทุกบาทจริงๆนะครับก็เล่นได้อย่างสุดยอด ดูเอก็ผลงานดีเมื่อวานนี้นะครับโดยรวมก็ประมาณนี้สำหรับนักเตะของเปเชนะครับอย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับคลิปก่อนหน้านี้ถ้าเกิดใครได้มีโอกาสดูผม ทำมานะเรื่องของที่สื่อต่างประเทศเขามีการยกห้าตัวเต็งมาครับเปเชถูกยกให้เป็นเพียงแค่เต็งสองเท่านั้นนะครับก็เต็งหนึ่งเป็นทางเรอัลมาดริดเต็งสองเปเชเต็งสามแมนซิตี้เต็งสี่เป็นบาเยิร์นมิวนิกเมื่อวานนี้ก็ถล่มไป สิบศูนย์ เหมือนกันครับแล้วก็มี เต็งห้าคือเชลซี โดยส่วนตัวนะผมสำหรับผมผมยกให้เปแอสเชนาทีนี้คือเต็งหนึ่งครับเพราะกุนซืออย่างหลุยส์เอนริเก้ทำทีมได้อย่างลงตัวเล่นด้วยทีมเวิร์คครับเกมรับลงตัวแดนกลางแน่นขยันวิ่งหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีไม่มีหมดกองหน้าเอาใครลงมาก็สามารถยิงประตูได้มีความเฉียบคมครับคือมันแข็งแกร่งไปทุกตำแหน่งนะครับมันหาจุดอ่อนไม่เจอสำหรับเปแอสเชชุดนี้นะครับตอนนี้ก็ถือว่าท่านนับฟอร์มทีมที่ฟอร์มแรงที่สุดบนโลกใบนี้ผมยกให้เขาคือเบอร์หนึ่งเลยนะสำหรับทางฝั่งของเปแอสเชนะครับก็ยากแหละครับนาทีนี้ที่หาใครจะมากดทีมอย่างเปแอสเชนะครับแล้วเปิดฉากได้อย่างร้อนแรงเปิดฉากด้วยความมั่นใจแบบนี้นะครับแล้วก็ต้องการเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ด้วยนะครับผมก็เชื่อว่าเปแอสเช สำหรับผมผมยกให้พวกเขาคือเต็งหนึ่งครับทีมอย่างมาดริดอะไรมันก็อาจจะต้องจูนกันสักพักหนึ่งเปลี่ยนกุนซือเปลี่ยนนักเตะ ทีมอื่นก็เช่นกันนะอย่าง บาเยิร์นอะไรพวกนี้ครับผมว่าก็ก็เปรียบเทียบเป็นปอนด์ต่อปอนด์นะเวลานี้ครับก็ต้องมองว่าทางฝั่งของเปแอสเชมันมันดูลงล็อกกว่าใครเพื่อนเลยนะครับก็เดี๋ยวดูแล้วกันนะครับสองเกมหลังจากนี้เปแอสเชจะทำได้ดีขนาดไหนนะครับแต่ถือว่าเปิดฉากมาด้วยการชนะทีมอย่างแอตเลติโกมาดริด สี่ศูนย์ แบบนี้นะครับสองเกมที่เหลือก็คงไม่ยากแล้วครับสองเกมที่เหลือเดี๋ยวจะเจอทางโบตาโฟโกแล้วก็ซีแอตเทิลชาวเดอร์ครับก็ดูแล้วสบายๆสำหรับแอตมาดอาสำหรับทางเปแอสเชครับก็เชื่อว่ารายการนี้พวกเขาไปได้ไกลแน่ๆแต่จะไปถึงแชมป์ไหมก็มาลุ้นกันแต่สำหรับผมผมเชื่อว่าพวกเขามีโอกาสที่ประสบความสำเร็จต่อเนื่องเลยครับรายการนี้เพราะว่าผลงานนี้กำลังขึ้นหิ้งจริงๆครับสำหรับทางลูกทีมของลุยเอนริเก้ครับและเพื่อนๆล่ะครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเปแอสเชชุดนี้แล้วเห็นด้วยกับผมหรือเปล่านะครับที่ผมยกให้วิตินญ่ากลายเป็นนักเตะ world class ไปแล้วครับในเวลานี้คิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับสุดท้ายฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทุกช่องทางของช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับและกำลังมองหารถยนต์ไว้ขับในเวลานี้นะครับแนะนำนี่ครับ Suzuki Swift ครับตอนนี้มีแคมเปญที่ชื่อว่า Double Deal ครับ Double Deal คุณจะได้อะไรบ้างครับหากว่าคุณซื้อ Suzuki ในวันนี้จนถึงสิ้นเดือนนี้นะครับสิ่งที่คุณจะได้ครับหนึ่งเลยครับ Suzuki Worry Free Program นะครับโปรแกรมที่ช่วยดูแลรถคุณนานถึงเจ็ดปีเต็มๆครับแล้วอีกหนึ่งอย่างที่คุณจะได้ครับช่วยผ่อนหนึ่งปีเต็มๆนะครับสำหรับทาง Suzuki ครับหนึ่งปีหลังจากนี้ถ้าเกิดคุณซื้อไป Suzuki ช่วยผ่อนกันคนละครึ่งนะครับนี่นะครับสอง option ที่คุณจะได้จาก Double Deal นะครับหากใครสนใจนะครับไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับหรือ อยากไปขับรถคันนี้ด้วยตัวเองนะครับว่าดีขนาดไหนไปขับกันได้เลยนะครับที่โชว์รูม Suzuki ทุกสาขาทั่วประเทศไทยนะครับฝากด้วยกันนะครับกับรถยนต์คุณภาพอย่าง Suzuki ครับ